บ้านคือพื้นที่แห่งความสุขของทุกๆคน จะดีกว่าไหมถ้าบ้านตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ทุกการใช้ชีวิตของทุกเจเนอเรชัน กับแบบบ้านใหม่นะครับ เอส เอ หนึ่ง เวอร์ชันที่ สอง ตัวบ้านขนาด สองร้อยยี่สิบ ตารางเมตร บนที่ดินเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวาครับ ตัวบ้านมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ จุใจทุกห้อง และตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ ทางโครงการได้แถม topper สวยๆแบบนี้พร้อมซิงค์ล้างจานมาตรฐาน ของยี่ห้อฮาฟเล่นะครับ แบบนี้เลย เปิดประตูออกไปด้านหลังนะครับ ตรงนี้สามารถเป็นพื้นที่ซักล้างและพื้นที่สวนนะครับ อยู่ตรงนี้ เดินถัดออกมานะครับ จากโซนของห้องครัวติดกันเลยจะเป็นโซนของห้องน้ำรับแขกชั้นล่างนะครับ ที่ตกแต่งสวยงามสไตล์โมเดิร์นรีสอร์ท และเดินออกมาตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับออกไปยังโรงจอดรถของเรา ตรงนี้นะครับสามารถจอดรถได้ สอง คัน และเป็นแบบ digital door lock ด้วย เข้าบ้านตรงนี้กดรหัสผ่านเข้ามาได้เลยครับ มาชมอย่างห้องอเนกประสงค์ที่สามารถเป็นได้ทั้งห้องนอนและห้องทำงานได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องที่สามารถชมวิวสวนที่มีต้นไม้สูงไปถึงชั้น สอง แบบ Double Space Courtyard และตรงนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ที่แยกโซนแห้งโซนเปียกแบบนี้เลย และความพิเศษของห้องนี้อีกอย่างหนึ่งคือเป็นพื้นแบบ seamless floor นะครับ ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุ ที่อาจจะเกิดจากการสะดุดล้มได้นะครับ ต่อมาเราขึ้นมาชมที่ในส่วนของไฮไลท์ชั้น สอง กันดีกว่าครับ ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นที่ สอง นะครับ ที่สามารถเปิดประตูและมีระเบียงอยู่ตรงนี้ชมวิวสวนสวยๆด้านข้างแบบนี้ได้นะครับ ต่อมามาชมกันที่ห้องนอน Grand Master Bedroom กันดีกว่าครับ ห้องนี้บอกได้เลยว่ากว้างขวางมากๆเลยครับ สามารถใส่ Walk-in Closet และพื้นที่ตรงนี้สามารถมองออกไปเห็น Double Space Courtyard ได้นะครับ และตรงนี้ก็สามารถแต่งเติมเป็นตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งตกแต่งได้ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็มองเห็นสวนเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นโซนของห้องน้ำสไตล์ His and Her นะครับ สามารถแยกกันใช้ได้ ตรงนี้ก็เป็นโซนของที่อาบน้ำ และตรงนี้ก็เป็นโซนของสุขภัณฑ์ และจะมองเห็นสวนสวยๆ ที่ตกแต่งอย่างสวยงาม แบบนี้เพื่อพักผ่อนหย่อนใจขณะทำธุระได้นะครับ สุขภัณฑ์ที่ใช้นะครับก็ American Standard คุณภาพสูงเลย พามาชมกันที่ห้องนอนที่ สาม และห้องนอนที่ สี่ ด้านบนนะครับ ห้องนี้จะได้โซนระเบียงนะครับ ที่สามารถเปิดออกไปชมวิวสวนสวยๆแบบนี้ได้นะครับ และแน่นอนทุกๆห้องของเรามีห้องน้ำส่วนตัวทุกห้องนะครับ นี่เป็นห้องน้ำส่วนตัว แยกโซนแห้งโซนเปียกแบบนี้เลย และห้องนอนที่สี่อยู่ตรงนี้นะครับ ห้องนี้ก็จะกว้างขวางแบบนี้เลย และก็โซนของห้องน้ำนะครับ ได้โซนแยกโซนแห้งโซนเปียกเหมือนกันทุกห้องนอนนะครับ ตัวบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดของโครงการ เราจัดตกแต่งสวนสวยๆรอบๆบ้านให้จัดเต็มแบบนี้เลยครับ และตรงนี้ก็ปลูกต้นไม้เป็น Double Space Courtyard อยู่ตรงนี้นะครับ หากใครสนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โครงการสินธานี อเวนิว สิบสอง ครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นลดทันที ห้าแสน บาทด้วยนะครับ